ก็มี เอ๊ะเราคิดว่าอวัยวะใดนะที่ มีเหมือนกับว่าเปอร์เซ็นต์ของน้ำมากที่สุด เทียบเป็นอวัยวะเนาะ อ่าเดี๋ยวมาดูเฉลยกันเออเฉลยก็คือ ดวงตาเออดวงตาของเราเนี่ยก็คือ อาจะมีน้ำเป็นองค์ประกอบมากที่สุดถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเนาะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราดื่มน้ำไม่เพียงพอก็ บางทีเราอาจจะรู้สึกใช่ไหมว่าตาเราแห้งอะไรต่างๆเนี่ยก็คือเกิดจากร่างกายเราขาดน้ำ
โอ้
อืมแล้วก็จะมีทุกอย่างอ่ะก็คือ
รักไปจังกระจงกระจิ้ม
มีองค์ประกอบของน้ำ นะครับ อ่าเพราะนั้นเราก็มาดูซิว่าเอ๊ะแล้วน้ำเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรายังไงบ้างอืมหลักๆก็อ่า รู้อยู่แล้วเนาะก็คือจะดีต่อในส่วนของสมองแล้วก็ระบบประสาททำให้เหมือนเราทำงานได้ฉับไวขึ้นทำให้ผิวพรรณดีนะผิวพรรณก็ดูเปล่งปลั่งนะสุขภาพดีแล้วก็ยังช่วยล้างสารพิษเนาะก็เป็นตัวนำพาเอาสารพิษที่ออกไปร่างกายเนาะออกจากร่างกายเราแล้วก็ยังเพิ่มในส่วนของเรื่องการไหลเวียนโลหิต อืมถ้าเกิดเราดื่มน้ำไม่เพียงพอจะรู้สึกไหมว่าเลือดเราจะข้น อืมการไหลเวียนของโลหิตก็จะเอ่อไม่ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับแล้วก็ยังช่วยทำให้อวัยวะในร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้อย่างปกติ อ่ายังช่วยการทำงานของไตด้วยนะก็คือสังเกตดูเวลาที่เราดื่มน้ำเพียงพอเนี่ยก็ปัสสาวะออกมาก็จะใสใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราดื่มน้ำไม่เพียงพอก็ สีก็จะเข้มแล้วก็คือนั่นหมายถึงว่าการทำงานของไตก็คือจะไม่ดีนะครับ นอกจากนั้นยังช่วยเรื่องการย่อยอาหารแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับระบบการเผาผลาญอ่าอย่างช่วงเวลาที่เราเข้าคอร์สใช่ไหมก็คือเอ๊ะทำไมเราต้องดื่มน้ำมากขึ้น ก็คือช่วยเรื่องระบบการเผาผลาญของเรานี่เองเนาะนอกจากนั้นยังช่วยเรื่องเกี่ยวกับควบคุมอุณหภูมิของร่างกายแล้วก็ยังลดความเสี่ยงของการเกิดโรคเรื้อรังเนาะ อืม นะเรามาดูซิว่าเอ๊ะแล้วน้ำที่เราดื่มเนี่ย เอ่อกว่าจะมาถึงเราเนี่ยมันมาจาก ไหน อืมก็คือ ปกติน้ำก็จะมาจากแหล่งธรรมชาติใช่ไหมซึ่งนอกจากที่ว่าอ่าเราจะเห็นตามแม่น้ำลำคลองเราก็จะเห็นว่าเอ๊ะบางที่ก็จะสะอาดบางที่ก็อาจจะมีสิ่งปนเปื้อนค่อนข้างเยอะใช่ไหมนั่นแหละก็คือแหล่งน้ำธรรมชาติซึ่งปกติเนี่ยน้ำก็จะที่สำหรับการบริโภคหรืออุปโภคบริโภคเนาะก็คือจะต้องผ่านการบำบัด อ่าเบื้องต้นก่อนเนาะเบื้องต้นก็คือผ่านโรงบำบัดน้ำ ซึ่งก็จะมีอาจจะเป็นอ่าในส่วนของภูมิภาคหรือว่าในส่วนของกรุงเทพก็จะเป็นการประปาเนาะนั่นแหละก็คือจะทำการบำบัดเบื้องต้นแล้วก็ส่งผ่านน้ำประปาเนี่ยส่งมาถึงบ้านของเรา ซึ่งจะเห็นเนาะในรูปทางด้านขวามือก็เห็นว่าเอ๊ะกว่าจะมาถึงบ้านเราเนี่ย เห็นไหมผ่านระบบท่อก็ เออเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะแล้วมันถึงบ้านเราเนี่ยน้ำมันจะเป็นยังไงน้ำก็มันก็ต้องมีพวกสิ่งปนเปื้อนเนาะค่อนข้างที่จะเอ่อแน่นอนเนาะ นอกจากนั้นไม่ใช่แค่สิ่งปนเปื้อนยังมีพวกจุลินทรีย์พวกแบคทีเรียหรือว่าเชื้อไวรัส ปนเปื้อนมาในน้ำด้วยอืมก็น่ากลัวเนาะอ่ะเรามาดูซิว่าเอ๊ะแล้วส่วนมากปกติอ่ะมันมีอะไรบ้างที่มันปนเปื้อนมาในน้ำ อืม อ่าอาจจะจำแนกได้ว่าในส่วนของสิ่งปนเปื้อนกลุ่มแรกเลยเนาะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่เป็นโลหะหนัก โลหะหนักเช่นพวกอะไรก็คือตะกั่วสารประหลอดสารหนูพวกสนิมต่างๆก็คือที่มาจากเหล็กเนาะแล้วก็แคดเมียมซึ่งเห็นไหมว่าในส่วนของ เอ่อ ความแบบว่า ส่งผลต่อร่างกายค่อนข้างจะร้ายแรงเหมือนกันเนาะอย่างตะกั่วเนี่ยก็คือทำให้เหมือนกับเห็นไหมเม็ดเลือดแดงก็อายุสั้นลงทำให้เอ๊ะทำไมบางคนถึงเป็นโรคเลือดจาง อ่าเราอาจจะได้รับสารตะกั่วที่มากเกินไปก็เป็นไปได้เนาะแล้วก็ยังมีผลในส่วนของเรื่องระบบประสาทอ่าตับไตต่างๆเนาะอ่าซึ่งตะกั่วเนี่ยบางทีเราอาจจะมองเอ๊ะมันไกลตัวเราหรือเปล่าหรืออย่างเช่นสารประหลอดสารหนูอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือมันมีอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเลย ทุกอย่างเลยเห็นไหมว่าส่งผลต่อเราอย่างเช่นอะไรก็คือพวกสี สีทาบ้านของเรานี่แหละ เออหรือว่าอย่างเช่นระบบท่อของเราทั้งไม่ว่าจะในบ้าน หรือว่านอกบ้านเนาะ อ่าก็คือท่อก็เห็นไหมบางทีก็อาจจะเป็นท่อเดี๋ยวนี้ก็อาจจะใช้เป็นพวกพวกท่อเป็นอ่าเอสลอนเนาะก็คือเป็นพลาสติกเนาะแต่ว่ามันก็จะมีพวกข้อต่ออะไรต่างๆบางทีก็จะเป็นเหล็ก อืมซึ่งมันก็จะปนเปื้อนพวกนั้นแหละหรือว่าแม้กระทั่งในส่วนของแท้งกักเก็บน้ำเนี่ย ก็จะมีพวกโลหะนี้ปนเปื้อนด้วย เนาะก็คือค่อนข้างน่ากลัวเนาะอ่าเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิตประจำวันอ่า ถัดมาในส่วนของกลุ่มที่สองก็จะเป็นพวกอะไรก็คือพวกจุลินทรีย์อ่ากลุ่มพวกเชื้อโรคต่างๆที่ว่าเราอาจจะแบบเคยได้ยินคุ้นๆหูกันบ้างเนาะซึ่งจะเห็นอะไรนี่คือกลุ่มตัวอย่างคือหก อ่าเชื้อโรคเนาะที่ว่าปนเปื้อนมากับน้ำ อ่าส่วนมากเราจะคุ้นๆกับพวกอะไรก็คือโคลิฟอร์มใช่ไหมอันที่สองหรืออันที่สามอีโคไลเนี่ยก็คืออาจจะพอคุ้นหูส่วนตัวอื่นเราอาจจะรู้สึกว่าไม่คุ้นหูเลยเนี่ยแต่ว่าความน่ากลัวของมันอย่างอ่ายกตัวอย่างอย่าง Clostridium perfringens เนาะก็คือตัวเนี้ยเห็นไหมว่ากว่าที่จะทำลายมันได้เนี่ย ไม่ใช่ว่าเราเอามาต้มน้ำเฉยๆแล้วมันจะตายนะเห็นไหมมันทนได้ถึง ห้าถึงสิบ ชั่วโมงเลยทีเดียวนั่นหมายถึงว่าพวกเนี้ยเราจะกำจัดมันได้ยังไงถ้าเกิดมันปนเปื้อนมาในน้ำ อืมก็น่าคิดอยู่เหมือนกันเนาะว่าโอ้โหถ้ามันปนเปื้อนมาก็ ค่อนข้างยากนะถ้าเราจะ อ่าเหมือนกำจัดมัน ใช่ไหมอ่าแล้วก็จะมีกลุ่มไหนอีกกลุ่มที่เราอาจจะเอ๊ะมีกลุ่มไหนอีกนะที่ว่าปนเปื้อนมากับน้ำอ่าส่วนมากก็คือจะเป็นเกี่ยวกับพลาสติก อ่าเราเคยได้ยินเนาะ บี พี เอ บางคนเอ๊ะ บี พี เอ คืออะไร บี พี เอ มันก็คืออ่า บิสฟีนอล เอ เนาะก็คือเป็นสารที่มันปนเปื้อนคือปกติส่วนมากจะคือมาจากขวดพลาสติก อืมขวดพลาสติกเพราะว่าอ่ามันจะปนเปื้อนมาในในส่วนของอ่าเรียกว่าไง พลาสติกเวลาที่ถ้าเกิดเป็นเกรดที่มันสามารถที่จะสลายออกมาได้เนี่ยมันจะปนเปื้อนมาในอาหารหรืออะไรต่างๆที่เราใส่บรรจุเข้าไป อ่าซึ่งก็เลยเหมือนกับว่าในส่วนของขวดนมเด็กเนี่ยเห็นไหมเขาก็ต้องเลือกที่เป็น บี พี เอ free เพราะว่าเวลาที่ดื่มนมเข้าไปก็คือต้องเหมือนกับให้มันปราศจาก บี พี เอ ซึ่งความอันตรายของมันก็คือเห็นไหมว่ามีหลายอย่างเลยตั้งแต่เป็นโรคมะเร็งต่อมลูกหมาก ทารกในครรภ์ผิดปกติหรือหลายๆเรื่องเลยนะเออแต่ว่า บี พี เอ ตัวเนี้ยคือพอดีว่า หาข้อมูลมาก็รู้สึกว่าเอ้ย น่าตกใจเหมือนกันว่าบางทีเราอาจจะมองเอ้ยขวดพลาสติกไม่เป็นไรก็เลือก บี พี เอ free แต่ว่าสิ่งใกล้ตัวของเราเนี่ยเนี่ยใบเสร็จรับเงินพวกสลิป เนาะสลิป เอ ที เอ็ม หรือแม้กระทั่งสลิปที่บัตรเครดิตเนี่ย รู้หรือเปล่าพวกเนี้ย คือมี บี พี เอ ด้วย อืมแล้วการสัมผัสเนี่ยมันจะทำให้ บี พี เอ เนี่ยเข้าสู่ร่างกายเราได้ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่เขาบอกแนะนำก็คือเพราะฉะนั้นควรจะหลีกเลี่ยงเวลาที่จะสัมผัส พวกสลิปพวกนี้เนาะก็คืออย่าให้มือเราชื้นเปียกหรือชื้น อ่าบางทีเราอาจจะเออล้างในส่วนของเจลแอลกอฮอล์เจลล้างมืออะไรต่างๆแล้วก็ไปจับใช่ไหม เออแล้วเราจะรู้สึกว่าเวลาเคยสังเกตไหมเวลาเราล้างเจลล้างมือแล้วก็ไปจับเอ๊ะทำไม พวกกระดาษพวกเนี้ยมันกลายเป็นสีดำๆอืมนั่นแหละก็คือกลายเป็นว่าไอ้ส่วนของ บี พี เอ เนี่ยมันก็เข้าสู่ในร่างกายของเราได้ อืมก็น่าอันตรายเนาะ อ่าถัดมาอันนี้หลายคนอาจจะคุ้นเคยเนาะแต่ว่าเอ๊ะแล้วมันมาเกี่ยวอะไรกับเรื่องน้ำอ่าเรดอนนี่ ซึ่งจริงมันก็เป็นรังสีธรรมชาติเนาะที่มันปนเปื้อนอยู่ อ่าส่วนมากก็คือมาจากในส่วนของอะไรอิฐหินปูนทรายอะไรต่างๆนี่ใช่ไหมแล้วก็อ่า ภาคที่ค่อนข้างจะเจอมากที่สุดก็ส่วนในส่วนของภาคใต้ จะเจอในส่วนของก๊าซเรดอนมากกว่า อ่าภูมิภาคอื่นๆ แต่ว่าหารู้ไหมว่าในน้ำก็มีเรดอนปนเปื้อนได้ด้วย ซึ่งเรดอนเนี่ยมันสามารถ อ่าเหมือนกับว่าเข้าไปอยู่ในน้ำได้ อันนี้ก็คือ ได้ได้หาข้อมูลก็เลยแปลกรู้สึกแปลกกันซึ่งปกติเวลาที่เรากินน้ำปกติก็คือน้ำเขาเรียกว่าน้ำผิวดินเนาะก็จะมีในส่วนของเรดอนไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่ารู้ไหมว่าน้ำใต้ดินเนี่ยกลับมีเรดอนมากกว่าถึงเป็นพันเท่าเลยนะอืมเพราะฉะนั้นคนที่เหมือนกับว่าใช้น้ำบาดาลหรือใช้น้ำใต้ดินหรือบางทีอาจจะเป็นแหล่งน้ำใต้ดินมาปนเปื้อนกับน้ำผิวดินเนี่ยก็ทำให้ เรดอนเนี่ยปนเปื้อนในน้ำที่เราจะมาบริโภคได้ซึ่งก็ค่อนข้างอันตราย เนาะมันอาจจะเป็นอะไรที่เราอาจจะมองไม่ถึงเนาะที่สำคัญคือเรดอนเนี่ย ไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาติไม่มีอะไรเลยเราไม่สามารถรู้ได้เลยนอกจากจะต้องเป็นใช้เครื่องวัดเพราะมันเป็นกัมมันตภาพรังสี อันนี้เป็นสิ่งที่ว่าเราจะมองไม่เห็นเลย เนาะ อ่าเห็นไหมว่าโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เอ๊ะแล้วตอนเนี้ยเราจะเลือกน้ำแบบไหนดีล่ะ เอออาจจะเลือกไม่ถูกเนาะ <laughs> อ่ะลองดูว่าปกติอะน้ำที่เราดื่มเราเลือกน้ำประเภทไหนอ่าบางคนก็อาจจะใช้ กดนะตู้น้ำดื่มอะไรต่างๆเหล่านี้บางทีอยู่ตามอพาร์ตเมนต์หรือหอพักใช่ไหมเออก็สะดวกนะแต่รู้ไหมว่า ตู้น้ำหยอดเหรียญเนี่ย ส่วนมาก ค่อนข้างจะไม่ได้มาตรฐาน อืม ไม่ผ่านมาตรฐานเยอะเกินครึ่งแล้วก็ตู้ที่มันไม่ได้จดทะเบียนแบบถูกต้องไม่มีใบอนุญาตก็เยอะมาก สังเกตไหมว่าในวันที่แต่ละวันที่เรากดน้ำเนี่ยเขาได้มา maintenance หรือดูแลบำรุงรักษาบ้างไหมอ่ะโอ้เป็นปีๆยังแทบไม่เห็นเลยใช่ไหม แล้วก็เห็นไหมว่าอ่าวัสดุอุปกรณ์ของเขาก็คือเสื่อมมีคราบสกปรกบางทีเป็นสนิมอ่ะ เออเราก็ไม่มั่นใจนะว่าน้ำอย่างเงี้ยเออเราบริโภคไปแล้วจะปลอดภัยหรือเปล่า อืม หรือบางคนอาจจะเลือกเป็นแบบน้ำถัง อ่าประเภทไหนอาจจะเป็นถังใสบ้างถังขุ่นบ้าง เนี่ยก็เห็นกันเยอะแยะแบบนี้แหละซึ่งจริงกรรมวิธีการผลิตก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ว่าในส่วนของยี่ห้อไหนมีมาตรฐานขนาดไหนแต่ว่าหลักๆก็ ในส่วนของการที่จะมีสารปนเปื้อนก็ค่อนข้างเป็นไปได้สูง เนาะเพราะว่ากรรมวิธีการที่จะล้างทำความสะอาดการบรรจุการขนส่งและอย่างการที่เราขนส่งแล้วก็ น้ำเนี่ย ตากแดดไว้ทิ้งเอาไว้เนี่ยมันก็จะอาจจะมีสิ่งที่มันปนเปื้อนเข้าไปได้ เนาะ อ่าแล้วก็ในส่วนของน้ำดื่มที่บรรจุขวดล่ะ น้ำดื่มบรรจุขวดก็คือบางคนก็อ้าวฉันก็กินแบบนี้มาตลอดอะเอ๊ะแล้วมันอันตรายเหรอ เออจริงๆหารู้ไหมว่าจริงๆอ่ะอันตรายเพราะว่ามันมีส่วนของเขาเรียกว่าไมโครพลาสติกหรือพลาสติก particle เนาะพลาสติกที่เป็นขนาดเล็กๆอ่ะ ซึ่งเรามองด้วยตาไม่เห็น แต่ว่าในส่วนของการวิจัยเนาะเขาก็ลองทดสอบดูว่าเอาน้ำดื่มเนี่ยแหละที่บรรจุขวดเนี่ยเขาลองมาย้อมสีดูแล้วปรากฏว่าอู้พบในส่วนของพลาสติก particle นี่แม้ว่าจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็คือปนเปื้อนในน้ำดื่มเนี่ย ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะก็คือประเทศอื่นก็เป็นเหมือนกันเพราะว่ากรรมวิธีการผลิตเนาะมันก็ปนเปื้อนอยู่ในน้ำแหละซึ่งถ้าเกิดเป็นพลาสติกที่ขนาดใหญ่หน่อยอ่ะมันก็โอเคมันก็ขับถ่ายออกไปได้แต่ถ้าเป็นขนาดเล็กๆเนี่ย เนื่องจากมันมีขนาดเล็กมันก็สามารถเข้าสู่กระแสเลือดได้เลยกลายเป็นว่าอู้มันก็เป็นพิษในร่างกายของเราอ่ะ อืม ค่อนข้างอันตรายแล้วก็ทำให้เกิดอะไรบ้างแน่นอนก็คือเรื่องเกี่ยวกับมะเร็งเนาะทุกคนก็กลัวนะในส่วนของเรื่องมะเร็งแล้วก็เสื่อมสมรรถภาพทางเพศเห็นไหมบางคนเดี๋ยวนี้เอ๊ะทำไมถึงมีลูกยาก มีลูกยากขึ้นก็เนื่องจากว่าความแข็งแรงของสเปิร์มก็คือจะน้อยลงแล้วก็อาจทำให้เกิดออทิสติกหรือสมาธิสั้นได้ด้วย อืมและในส่วนของขวดที่เราเอามาบรรจุซ้ำเนี่ยก็อาจจะมีการปนเปื้อนของสารเคมีด้วย เพราะฉะนั้นบางคนที่ยังใช้ขวดคล้ายๆว่า ขวดที่เคยใช้แล้วแล้วก็มาเอามากรอกน้ำซ้ำเพราะนั้นพยายามเลี่ยง ให้ใช้ขวดที่เป็นประเภท บี พี เอ free เนาะแล้วก็เอามาใช้อ่ากรอกน้ำแล้วก็ สำหรับดื่ม เนาะ อ่ะ อันนี้ก็ผ่านไปอย่างหนึ่งอ่ะอย่างบางคนก็อาจคิดว่าเอ๊ะ แล้วในส่วนของบางคนก็เลือกที่จะใช้ในส่วนของน้ำที่เป็น อาร์ โอ ที่มาจากเครื่องกรองน้ำเนาะ อืมอันนี้ก็ส่วนมากจะเป็นที่แพร่หลายเลยเนื่องจากว่าเออเป็นที่นิยมเนาะ อ่าเขาบอกโอ้กรองสะอาด แล้วก็ปราศจากสิ่งปนเปื้อนอะไรต่างๆใช่อันนี้คือถูกต้องก็คือเนื่องจากระบบ reverse osmosis เนาะก็คืออันนี้มันจะทำให้โมเลกุลที่มีขนาดเล็ก อ่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยไม่สามารถ ผ่านไปได้นอกจากโมเลกุลที่เล็กกว่านั้นเนี่ยถึงจะหลุดผ่านออกมาได้ แต่ ข้อจำกัดของ reverse osmosis หรือน้ำ อาร์ โอ นี่ก็คือไม่สามารถ กำจัดหรือว่าดักจับในส่วนของโมเลกุลที่เป็นไม่มีขั้วเนาะ non polar คือไม่มีขั้ว ยกตัวอย่างเช่นอะไรก็พวกแก๊สต่างๆเขาก็เลยยกตัวอย่างมาว่าเอ๊ะประเภทไหนอะที่ไม่สามารถที่จะดักจับได้ ก็คืออ่าพวกอ่าอันแรกก็คือพวกอ่าสารเคมีเนาะไตรคลอโรเบนซีนอะไรต่างๆแต่อันที่สองเนี่ยจะให้เห็นว่าจริงๆเราก็รู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เป็นพิษคืออะไรเรดอนเนี่ยมันไม่สามารถดักจับเรดอนได้นะแล้วก็คลอรีน เนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ไม่สามารถดักจับได้ก็คือไตรฮาโลมีเทน ซึ่งตัวนี้ก็คือเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นผลพลอยได้คือเนื่องจากว่าเวลาที่อ่าการประปาเนาะเวลาที่จะฆ่าเชื้อจะใช้คลอรีนเนี่ยในการกำจัดพวกอ่าเชื้อโรคอะไรต่างๆเนี่ย พอกำจัดเสร็จมันจะได้ตัวนี้นี้ออกมาก็คือเขาเรียกว่าเป็นไตรฮาโลมีเทนซึ่งตัวนี้แหละเป็นตัวที่เขาบอกว่าเป็นสารก่อมะเร็ง เราจะเห็นว่าอู้ไม่ใช่ว่า reverse osmosis แล้วจะปลอดภัยเห็นไหม มันอาจจะดักจับพวก สิ่งปนเปื้อนต่างๆได้เนาะแต่กลายเป็นว่า สิ่งเหล่านี้ที่เราคิดว่าเออขนาดเล็กๆยัง ดักจับได้อันนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาแต่จริงๆแล้วไม่ได้ เรดอนคลอรีนแล้วก็ไตรฮาโลมีเทนเนี่ย อืม อ่ะและอย่างหนึ่งคือในส่วนของน้ำ อาร์ โอ เนี่ยอันนี้ก็เป็นบทความเนาะจากไทยรัฐออนไลน์เนาะก็จะเห็นว่าในส่วนของน้ำ อาร์ โอ ที่เราดื่มหลายๆคนเนาะเลือกที่จะดื่มน้ำแบบตามตู้ที่แบบว่าตาม อ่าร้านเซเว่นอะไรเงี้ยนะก็คือดื่มมาก็อ่าไม่เป็นไรน้ำก็คือถูกประหยัดหาง่ายเนาะแต่รู้ไหมว่าจริงๆอ่ะน้ำ อาร์ โอ เนี่ยเป็นน้ำที่มันไม่มีแร่ธาตุ อืมเขาใช้ในกรณีไหนในกรณีที่อย่างเช่นว่า แหล่งที่ขาดน้ำอย่างเช่นอะไรนักบินอวกาศเนี่ยก็คือในยานอวกาศก็คือใช้เครื่องนี่แหละทำ อาร์ โอ เพราะว่า มันน้ำมันจำกัดเนาะก็คือใช้น้ำหมุนเวียนอยู่ในนี้แหละอ่า เขาบอกว่ายังไงก็คือคนที่ดื่มน้ำ อาร์ โอ ทุกวันเนี่ยระยะเวลานานๆนานๆต่อเนื่องเนี่ยก็จะทำให้เกิดภาวะพร่องแร่ธาตุได้ แล้วก็เพิ่มความเสี่ยงในการก่อให้เกิดโรคต่างๆได้ด้วยนะ อืมเห็นไหมว่าโอ้โห อันตรายหลายอย่างเลยเราก็เอ๊ะ เยอะแยะเต็มไปหมดแล้วเราจะเลือกอะไรอะ เราก็เลือกไม่ถูกถูกไหมเอ๊ะงงไปหมดแล้วจะเลือกอะไรดีเพราะว่าไอ้นั่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้อ่า